ทางด้านของรองผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานไปตรวจติดตามความก้าวหน้าผลการปฏิบัติงานตามแผนตรวจราชการประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับเป็นรอบที่สอง นางโสภาเกียรตินิรชารองหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานได้เดินทางเข้าพบนายสุภกินแวงชินรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเพื่อหารือข้อราชการณห้องรับรองป่าศักดิ์ชลสิทธิ์ชั้นห้าศาลากลางจังหวัดลพบุรี จากนั้นครับในช่วงบ่ายเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนางโสภาเกียรตินิรชารองหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานเป็นประธานการประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานเพื่อตรวจติดตามความก้าวหน้าของผลการปฏิบัติงานตามแผนการตรวจราชการประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้ารอบที่สอง พร้อมให้คำแนะนำทำความเข้าใจในการปฏิบัติงานของผู้ใต้บังคับบัญชาการดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วนนโยบายสำคัญของกระทรวงแรงงานเพื่อติดตามว่าหน่วยงานที่ได้ปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมายกฎระเบียบและเป็นไปตามความมุ่งหมายวัตถุประสงค์ตามนโยบายหรือไม่ที่ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดลพบุรีศาลากลางจังหวัดลพบุรีอำเภอเมืองลพบุรี สำหรับประเด็นการตรวจครับก็มีสถานการณ์ด้านแรงงานของจังหวัดลพบุรีเรื่องของการขับเคลื่อนประเด็นนโยบายของรัฐบาลนโยบายเร่งด่วนการตรวจติดตามการป้องกันการทุจริตประพฤติมิชอบของเจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงานเรื่องของการติดตามเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณและการใช้จ่ายภาครัฐประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าให้เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีมีเรื่องของการติดตามแผนโครงการตามที่ได้รับจัดสรรจากพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อไปแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า